Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الذي أنار لنا سبل الحياة وشرع لنا دينا قد ارتضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع للناس ما فيه صلاح حالهم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعرف الناس بربه فأصدقهم تمسكا بتعاليمه اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم قيل يا رسول الله كيف نجد إيماننا قال أكثروا من قول لا إله إلا الله أو كما قال พี่น้องที่อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย การตักวาการยำเกรงถือเป็นสิ่งที่เป็นเสบียงที่ดีที่สุด ในการที่เราท่านทั้งหลาย ได้เก็บเกี่ยวด้วยกับการที่เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติ ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราท่านทั้งหลายมีแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตักวาและการยำเกรงจะเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เราท่านทั้งหลายจงเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ในทุกๆเวลาในทุกๆวัน เพื่อเป็นการสนองตอบถึงความกรุณาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเราท่านทั้งหลาย เป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราในดุนยา อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูน อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่สร้างยินและก็มนุษย์มา สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เรา ท่านทั้งหลายได้มีชีวิตได้มีลมหายใจเพื่อที่จะ ยอมจำนนสุญูดต่ออัลลอฮ์ศิโรราบต่ออัลลอฮ์การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า สิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตคือการที่เราจะต้องสะสมเสบียง เพื่อจะเอาสิ่งดีๆที่อยู่ในดุนยาที่เรามีชีวิตอยู่ ไปไว้ในอาคิเราะห์ เพราะนั้นนบีจึงให้ แง่คิดกับเราท่านทั้งหลายว่าวันนี้เราจงอยู่ดุนยาเท่าที่เรา จะใช้ชีวิตอยู่กับมัน แต่วันนี้ท่านจงเก็บ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีเพื่อที่จะไปใช้ในอาคิเราะห์เราอยากได้มากเท่าไรเราก็จงสะสมมันมากขึ้นเท่านั้น นี่คือคำพูดในการที่นบีนั้นบอกกับเราท่านทั้งหลายเป็นการให้เรานั้นได้คิดต่อว่าวันนี้เป้าหมายที่สำคัญในการใช้ชีวิตคือดุนยาหรืออาคิเราะห์ พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย อัลลอฮฺได้ทรงพูดถึงลักษณะของบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺ เพราะนั้นคนที่ยำเกรงคนที่ตักวาต่ออัลลอฮฺ คือคนที่เลิศที่สุด เพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเสบียงที่ดีที่สุดคือการที่เราต้องสะสมการตักวาความยำเกรงกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาไม่มีเสบียงอะไรที่จะเลิศไปกว่าการที่เรานั้นเป็นบ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺ บริบทหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับเราท่านทั้งหลายในซูเราะตุลบากเราะห์อายะที่1ถึงอายะที่5เป็นการที่จะ ข้อสรุปให้กับเราท่านทั้งหลายว่าซิฟะตุลมุตตะกีน ลักษณะของบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอะไรบ้าง อายะกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งกับเราท่านทั้งหลาย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลิฟลามมีม คำว่าอัลิฟลามมีมเป็น ฮุรูฟที่ นักวิชาการ ปล่อยในการที่จะไม่แปล เพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยในความหมาย ที่จะนำไปสู่สิ่งที่ ผิดพลาด ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮิฮุดัลลิลมุตตะกีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราท่านทั้งหลายว่าคัมภีร์อัลกุรอานนี้ มันไม่มีข้อสงสัยอะไรเลย ไม่มีสิ่งที่เราจะทำให้เกิดความเคลือบแคลงใดๆและมันเป็นทางนำให้กับบรรดามนุษยชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นอัลกุรอานจึงเป็นธรรมนูญในการที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิต อายะแรกที่ถูกประทานลงมาจนถึงอายะสุดท้าย กรอบระยะเวลา 23 ปีที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พยายามกับเราท่านทั้งหลาย เพื่อจะใช้อัลกุรอานนั้นกระจายไปหน้าพื้นแผ่นดินของอัลลอฮ์ เพราะกุรอานคือนูรที่เลิศที่สุดแล้ว อัลกุรอานุยะฮดีลิลละตีฮิยะอักวะ อัลลอฮ์บอกวันนี้กุรอานจึงเป็นทางนำให้กับคนที่ยืนหยัดกับมัน วันนี้เราจงยึดอัลกุรอานอยู่ในการดำเนินชีวิต เพราะกุรอานคือบัดดี้ที่ดีที่สุดเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์ตะอาลา มันจะเป็นทนายที่เลิศที่สุดในการที่เราอยู่ในหลุมฝังศพ มันจะเป็นสิ่งที่จะตอบคำถามกับเรามากที่สุดเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ สิ่งหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สรรเสริญ กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายก็คือ อัลลดีนะยุมินูนบิลฆอยบ ลักษณะของบรรดาผู้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์คุณลักษณะที่หนึ่งคือการที่คนคนนั้น เป็นผู้ที่ศรัทธา ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เร้นลับ การสร้างของพระองค์ สิ่งที่อยู่หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว อาซาบในกุโบร์ การตอบคำถามของมุงกัรนะกิร การข้ามสิพานซิรอตัลมุสตะกีม การเข้าสวรรค์และลงนรกของอัลเลาะห์ตะอาลา นี่คือข้อหนึ่งที่จะเป็นการย้ำเตือนกับเรา วันนี้ถ้าเราอีหม่านของเราอ่อนแอ การเชื่อเรื่องพวกนี้น้อย สิ่งที่จะเป็นผลที่สุดคือวันนี้เราก็สามารถที่จะทำความชั่วในดุนยาได้ง่ายเช่นเดียวกัน เพราะนั้น คนจะมีสองลักษณะหนึ่งการทำดีเพราะกลัวต่ออัลลอฮ์ วันนี้การทำดีจะเป็นสิ่งที่คุ้มครองกับเขาป้องกันตัวของเขา แต่วันใดวันหนึ่งวันใดที่อีหม่านของเขามันอ่อนแอพี่น้อง เขาสามารถที่จะทำความไม่ดีได้แสดงว่าวันนี้เราต้องทำให้อีหม่านของเรามันมีความใหม่อยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลากำลังเตือนกับเราว่าวันนี้ลักษณะของผู้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์หนึ่งเราต้องเป็นบ่าวที่เชื่อในอัลเลาะห์ตะอาลา เชื่อในวันกิยามะห์ที่เราจะกลับไปหาพระองค์ เชื่อสิการตอบแทนการคิดคำนวณของพระองค์นั้น มันมีค่าและมีราคา หะดีษบทหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เล่าหะดีษบทนี้เอาไว้รายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรี ครั้นเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นอิซากอฎัลลอฮุอัมรอฟิสซะมาอิ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ลงตัดสินฮุกกลมหนึ่งหรือมีอายะกุรอานสั่งใช้กับเราท่านทั้งหลายอยู่ในชั้นฟ้า บรรดามาลาอิกะฮ์จะน้อมรับคำสั่งนี้ด้วยกับความขุดัว ความนอบน้อมถ่อมตน เพื่อที่เหมือนกับหินที่มันเรียบ และมาลาอิกะฮ์ก็กล่าว กับเสียงนั้นว่า อัลฮักกุ นี่คือสัจธรรม ที่อัลเลาะห์ตะอาลาอัลอาลียุนกะบีรพระองค์คือผู้ที่ทรงสูงส่งและก็ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นเองสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตหนึ่งการสร้างศรัทธาในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเราต้องเชื่ออัลลอฮ์หมดใจ สองสิ่งที่จะเป็นเครื่องหมายหนึ่งของการเป็นบ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองก็คือการที่เรานั้นดำรงการละหมาดวะยุกีมุสศอลาตะ อัลลอฮ์ตะอาลาใช้ การสรรเสริญนี้เกิดขึ้นเพราะการละหมาดจึงเป็นของที่คู่กับเราท่านทั้งหลาย วันนี้การที่จะเป็นหนึ่งที่ศรัทธาอย่างดีงามแท้จริงหรือไม่แท้จริง นบีดูที่การละหมาดของเขา การละหมาดจะเป็นสิ่งที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดในการดำเนินชีวิตทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมยุคปัจจุบันวันนี้เราไม่ใช้การละหมาดเป็นตัวแก้ปัญหา เวลามีปัญหาเพื่อเราพึ่งกับมัคลุก อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เราผูกกับมัคลุกนั่นแหละสิ่งที่ถูกสร้างมันจะออกจากเราไม่ขาดเลย แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นโดยกับการพึ่งต่อร็อบการเป็นเจ้าของพระองค์ ขอต่อผู้สร้าง อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะคลี่คลายปัญหาทั้งหมดให้กับเราท่านทั้งหลาย อายะห์หนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ามุดอะฮลักบิศศอลาติ วัสตบิรอะลัยฮา ลานัสอะลุกะริซกอ วะนะฮนุนัรซุกุกะวัลอากิบะตุลิตตักวา พวกท่านทั้งหลายจงสั่งใช้ครอบครัวของพวกท่านให้ดำรงการละหมาดสิและจงอดทนกับมัน การละหมาดจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตของเราได้ วันนี้เราอัตคัดต้องเข้าสู่การละหมาด ขอดุอาต่ออัลลอฮ์วิงวอนต่ออัลลอฮ์นี่คือคำสั่งใช้ อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่ให้ริสกีกับเรา อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ร้องขอริสกีจากเรา เพราะฉะนั้นบั้นปลายชีวิตจะเกิดกับคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นการละหมาดจึงเป็นจิตวิญญาณของผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง วันนี้เราจงประดับประดาตัวของเราและครอบครัวของเราด้วยกับการละหมาด เพราะมันเป็นสิ่งแรกที่หลุมฝังศพจะถูกสอบสวนเราว่าวันนี้บ้านที่สาอันดอนในวันกิยามะห์ถ้าวันนี้ละหมาดของเราดีอัลลอฮ์จะให้ทุกอย่างดีไปด้วย แต่ถ้าวันนี้ละหมาดของเรามันเสียและก็บกพร่อง อัลลอฮ์ก็จะให้ทุกอย่างมันบกพร่องไปด้วย วันอายาซุบิลละห์ วันตัวละหมาดจึงเป็นตัวหนึ่งที่จะเสริมสร้างความดีให้กับเราท่านทั้งหลาย มีชายคนหนึ่งในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคนขโมย ชอบขโมย ทำมัสยิดที่เป็นบาปใหญ่นะขโมยนบีซอฮาบะห์จับตัวชายคนนี้มาแล้วก็นบีก็ถาม สิ่งแรกที่นบีถามคือถามว่าชายคนนี้ละหมาดหรือเปล่า ซอฮาบะห์บอกว่าเขาละหมาดจงปล่อยเขาไปอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร วันนี้ถ้าละหมาดของเขามันดีที่สุดแล้ว ละหมาดจะยับยั้งจากความไม่ดีจากตัวของเขา เราจงมั่นใจว่าละหมาดจะแก้ปัญหาให้กับเรา สาม สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสรรเสริญกับเราท่านทั้งหลายประการที่สาม วะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูน คนที่บริจาคทรัพย์ไปในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลา การบริจาคทรัพย์จะมีอยู่สองลักษณะหนึ่ง เป็น ซะกาตที่เป็นตะตะวะ การจ่ายการทำซอดากอฮ์ที่เป็นตะตะวะการทำซอดากอฮ์ที่เป็นสุนัตกิจ สิ่งที่ศาสนาสนับสนุนให้กระทำสองการทำซอดากอฮ์ที่เป็นวาญิบ ก็คือเรื่องของการจ่ายซะกาต เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้จะเป็นสองสิ่งหนึ่งที่จะประคับประคองเราท่านทั้งหลายมันเป็นทานน้ำไหลให้กับเรา การจ่ายซะกาตเป็นการที่จะทำให้ ความเหลื่อมล้ำของสังคมมันหมดไป เพราะฉะนั้นนักวิชาการเถียงกันแค่ข้อเดียวว่าเงินซะกาตเนี่ย คนจนมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องหรือเปล่า เขาเถียงกันแค่นั้นเอง ใน เรื่องของ ฟิกหุ้นอิสลาม บรรดาสี่มัซฮับบอกว่าวันนี้คนไม่มีสิทธิ์ใน8จำพวกเนี่ยสามารถที่จะเดินไปบ้านคนที่มีสิทธิ์แล้วก็ขอซะกาตจากเขาอะได้ไหมแค่นั้น แต่เงินซะกาตวาญิบต้องให้เพราะนั้นน้ำหนักหนึ่งที่มีทางออกมีหลักฐานเหมือนกันว่าวันนี้คนที่มีสิทธิ์ใน8จำพวกเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องซะกาตจากคนที่มีได้ แต่นี่เป็นทัศนะหนึ่งเท่านั้นเอง แต่สำคัญที่สุดคือวันนี้เงินซะกาตหรือการทำซอดากอฮ์เป็นสิ่งที่ยังประโยชน์กับเราเป็นลักษณะหนึ่งที่จะเป็นการชี้ถึงให้เห็นว่านั่นคือคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และประการสุดท้าย สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกกับเราท่านทั้งหลายก็คืออะไรเราต้องเชื่อในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนักวิชาการอธิบาย ในอายะกุรอานที่บอกว่าวัลลซีนะยุมินูนะบิมาอุนซิลอิลัยกะ วะมาอุนซิลมินกับลิกะวะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูน อายะนี้เป็นการอธิบายว่าทั้งหมดที่อัลลอฮฺประทานให้ผ่านทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตามในสุนนะของท่านนบีสำคัญการเชื่อในแบบอย่างของท่านนบีนั่นคือความสำคัญนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวันนี้ฉันทิ้งให้กับอุมมะห์ของฉันสอง สิ่งนี้ลันตะดิลลูบะดิฮิชัยอัน เราจะไม่มีวันหลงทางหนึ่งการยึดในอัลกุรอานกิตาบุลลอฮ์สองการยึดมั่นในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านขบวนการของการคัดกรองของนักวิชาการแต่ละยุคแต่ละสมัย เพราะเราท่านทั้งหลายด้วยกับความเข้าใจทั้งผู้พูดและผู้ฟังไม่สามารถที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งในหะดีษของท่านนบีได้ เราจึงผ่านกระบวนการที่นักวิชาการได้กลั่นกรองให้กับเราและเราก็ยึดจากมัน นี่คือ4ประการที่เป็นการพูดถึงลักษณะของบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายก็อยากจะฝากกับเราท่านทั้งหลายวันพุธหน้านะครับเป็นการประกาศ ดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนซุลฮิจญะห์ สิ่งสำคัญที่สุดใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ มีความสำคัญมีความประเสริฐมาก คำพูดหนึ่งที่ท่านอบูดัดดะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้ กล่าวไว้ ในตำราเล่มหนึ่ง อบูดะดะได้กล่าวว่าอะลัยกุมบิสซอมิ อัยยามุลอัชร เราท่านทั้งหลายสมควร ในการที่เราจะถือศีลอดใน10วันแรก ของเดือนซุลฮิจญะห์ วะอิกซาริดดุอาอี สมควรให้มากในการที่เราจะขอดุอา วันอิสติฆฟาร์ สมควรให้มากในการที่เราจะขอลูกโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัสซอดะกะตุฟีฮาและสมควรให้มากในการที่เราจะบริจาคทานไปในวัน10คืนแรก10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี่คือส่วนหนึ่งในความประเสริฐ นะ ฟะอินนีซะมิอตุนบียะกุมมุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ยินคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลนบีได้กล่าวว่า อันไวลุลิมันฮูริมะค็อยรออัยยามินอัชร ความวิบัติ จงเกิดขึ้นกับบุคคลหนึ่งที่ไม่แสวงหาความดีใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ นี่คือสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำทับกับเราท่านทั้งหลาย นะครับก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นพยายามที่จะขมักเขม้นแสวงหาความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดคนที่มุฟลิสคนที่ล้มละลายในวันกิยามะห์ คนที่ละหมาด บวชซะกาต คนพวกนี้ทำทั้งหมดเลยพี่น้อง แต่สิ่งเดียวที่เขาจะทำในดุนยามากที่สุดหนึ่งยูอัซซินวะซับ เขาใช้คำพูดประหัตประหารคนวันกอซับด่าทอว่าร้ายกับคนนินทาคน วะอักลุนมานเขากินทรัพย์สินโดยซอเลม และเขาก็วะซุลมินนาสเขาก็อาธรรมกับผู้คน คนพวกนี้เมื่อวันกิยามะห์เขาจะอยู่ในสภาพที่ขาดทุนอย่าง 100% วันอายาซุบิลละห์ สุดท้ายขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราท่านทั้งหลายมีสุขภาพแข็งแรง มีอีหม่านที่เพิ่มพูนมีบั้นปลายชีวิตที่ดีทุกคนนะครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد.
الحمد لله حمد الحامدين الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة التائبين المخلصين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وإمام الأنبياء وخاتم المرسلين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم أيها المؤمنون وإياي بتقوى الله العظيم วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตัฟัรกูอินนะอัห์ซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลหะดีฮะดียมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลลุบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ฟะอินนะยะดัลลอฮิมะอัลญะมาอะห์วะมันชัซซะชัซซะฟินนาร์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมมัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอีมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุกอรีบุนมุญีบุดดะอวาตยากอริอัลฮายาตยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมมะอารินาฮักกะฮักกะวัรซุกนะอิตติบาอะฮ์วะอารินัลบาติละบาติละวัรซุกนะอิจตินาบะอัลลอฮุมมะคติมลานาบิฮุสนิลคอติมะฮ์อัลลอฮุมมะยามุกัลลิบัลกุลูบซับบิตกุลูบะนาอะลาดีนิกะวะอะลาตออะติกะซุบฮานะกะอินนากุนนามินัลซอลิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกีนาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์เมาลานาดะวาฮุมฟีฮาซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลามวะอาคิรุดะวาฮุมอันิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน